สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเดินทางท่องเที่ยวอีกนะครับ วันนี้มาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดินทางมา ทางจังหวัดสกลนครนะครับ จากจังหวัดสกลนคร เข้าสู่เขตเทศบาล เมืองกาฬสินธุ์นะครับ เข้ามาทาง มหาวิทยาลัย กาฬสินธุ์นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ เป็นมหาวิทยาลัย กาฬสินธุ์นะครับ บรรยากาศจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เข้ามาทางตัวเมืองนะครับ ทางด้านจังหวัดสกลนครนะครับ ด้านมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ แถบนี้เป็นมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ก็คือ สถาบันอุดมศึกษาของรัฐนะครับ ตั้งอยู่ในตัวจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็เกิดจากการรวมกันของ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับ วิทยาเขตกาฬสินธุ์ และมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์นะครับ มารวมกันนะครับ มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตกาฬสินธุ์ และมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์นะครับ มารวมตัวกันเป็น มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ มีการจัดโครงสร้างการเรียนการสอน ก็มีแบ่งเป็น 6 คณะนะครับจำนวนหลักสูตรทั้งสิ้น 67 หลักสูตรนะครับ โดยแบ่งเป็นระดับประกาศนียบัตร วิชาชีพชั้นสูงจำนวน 10 หลักสูตรนะครับ ระดับปริญญาตรี หลักสูตร 2 ปีนะครับ เทียบโอนรายวิชานะครับจำนวน 11 หลักสูตร ระดับปริญญาตรีหลักสูตร 3 ปี เทียบโอนรายวิชา จำนวน 1 หลักสูตรนะครับ ระดับปริญญาตรีหลักสูตร 4 ปีจำนวน 32 หลักสูตร ระดับปริญญาตรีหลักสูตร 5 ปี จำนวน 6 หลักสูตร และระดับปริญญาโทจำนวน 7 หลักสูตรนะครับ สำหรับใครที่กำลังเรียนนะครับ อยากจะมาศึกษาเรียนต่อหรือยังไงก็มา ติดต่อได้นะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ก็น่าอยู่นะครับน่ามาเรียนหนังสือน่ามา อาศัยอยู่นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บรรยากาศนะครับ มีตัว อาคาร ห้างร้าน มีถนนหนทาง สลับกันไปกับมีต้นไม้นะครับ มีความ ร่มรื่นนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับน่าอยู่นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ในส่วนของถนนหนทางนะครับ ก็ถือว่าจัดการได้ดีนะครับ เกาะกลางถนนก็ ปลูกต้นไม้สวยงามนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นจังหวัดที่ใหญ่นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นจังหวัดที่ใหญ่นะครับ น่ามาเที่ยวนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยว อยู่มากมายนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็จะพาไป ชมบรรยากาศนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไป ในตัวเมืองกาฬสินธุ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เป็นจังหวัดหนึ่งนะครับ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง หรือตอนบนของประเทศไทย อยู่ ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 510 กิโลเมตรนะครับ จากกาฬสินธุ์ไปกรุงเทพ 510 กิโลเมตร จังหวัดกาฬสินธุ์ก็เป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ มากที่สุดของภาคอีสานจังหวัดหนึ่งนะครับ จากหลักฐานทางโบราณคดีบ่งบอกว่า เคยเป็นที่อยู่อาศัยของเผ่าละว้านะครับ ซึ่งมีความเจริญทางด้านอารยธรรมประมาณ 1,600 ปี ผ่านมาแล้วนะครับ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เริ่มตั้งเป็นเมืองในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2336 โดยท้าวโสมพมิตรได้อพยพหลบภัยมาจากดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง หรือว่า เมืองศรีสัตนาคณหุตล้านช้างร่มขาวเวียงจันทร์นะครับ ชื่อยาวนะครับ เมืองศรีสัตนาคณหุตล้านช้างร่มขาวเวียงจันทร์นะครับ พร้อมไพร่พล และก็มาตั้งบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำปาว เรียกว่าบ้านแก่งสำโรง แล้วได้นำเครื่องบรรณาการเข้าถวาย สวามิภักดิ์ต่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ต่อมาก็ได้รับ พระกรุณาโปรดเกล้า ยกฐานะบ้านแก่งสำโรงขึ้นเป็นเมืองนะครับ และพระราชทานนามว่าเมืองกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นเมืองที่สำคัญทางประวัติศาสตร์มาตั้งแต่ สมัยโบราณกาลนะครับ สำหรับการนะครับการ กอไก่สระอา รอจุฬาก็แปลว่าดำนะครับ สินนะครับสินธุก็แปลว่าน้ำกาฬสินธุ์ก็จึงแปลว่าน้ำดำนะครับแปลว่าน้ำดำ ในที่นี้ก็หมายถึง น้ำดำคือน้ำที่ใสสะอาดมองเห็นดินสีดำ ซึ่งดินดำเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด ทั้งมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ ท้าวโสมพมิตรเป็นพระยาชัยสุนทร หรือว่าโสมพมิตรนะครับของเมืองกาฬสินธุ์เป็นคนแรกนะครับสำหรับท้าวโสมพมิตรนะครับที่อพยพพร้อมไพร่พลมาจาก ทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ กาฬสินธุ์ก็มีแหล่งซากไดโนเสาร์และซากดึกดำบรรพ์อื่นๆหลายแห่งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในอำเภอสหัสขันธ์ อีกทั้งยังมีชื่อเสียงด้านโปงลาง และผ้าไหมแพรวานะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีความหลากหลายทาง ชาติพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นลาว เขมร จีน เวียดนาม ภูไทยหรือว่าผู้ไทยนะครับ กะเลิง ไทยข่า ไทยดำ และย้อนะครับ ก็มีหลายเผ่าพันธุ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ประวัติความเป็นมาก็ถือว่าเป็นเมืองมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะครับ สมัยโบราณโบราณนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ จึงทำให้มีคน เข้ามาอยู่อาศัย ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะครับ เนี่ยครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับ ไป ตามทางหลวงหมายเลข214นะครับ จุดเริ่มต้นทางหลวงหมายเลข214นะครับ มุ่งหน้าไป ทางอำเภอกมลาไสยของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ไป อำเภอจังหารของจังหวัดร้อยเอ็ด และเข้าเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข214นะครับ คือจุดเริ่มต้นอยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่ในเมืองกาฬสินธุ์ ส่วนไป สุดเส้นทางก็อยู่ที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทางหลวงหมายเลข214 ตรงนี้นะครับ เป็นทางหลวงสายกาฬสินธุ์ช่องจอม นะครับ เป็นทางหลวงแผ่นดินสาย ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางถึงตอนล่างนะครับ โดยเริ่มจากเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นี่แหละครับ ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยผ่านไปข้างหน้านะครับ อำเภอกมลาไสย อำเภอจังหาร อำเภอเมืองร้อยเอ็ด อำเภอจตุรพักษ์พิมาน อำเภอเกษตรวิสัย อำเภอท่าตูม อำเภอจอมพระ อำเภอเขาสินนรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์ อำเภอปราสาทของจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ด่านพรมแดนช่องจอมที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ ประเทศกัมพูชานะครับ ทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข214นะครับ มุ่งหน้าไปทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็มาเริ่มต้นที่ทางสายรอบเมืองนะครับ สายรอบเมืองนะครับ มุ่งหน้าไปจังหวัดขอนแก่น และจังหวัดมหาสารคามนะครับ ทางนี้นะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12 เก่านะครับ ทางหลวงหมายเลข12 เส้นเก่านะครับ เพราะว่าเส้นใหม่ตัดใหม่ก็ตัดออกจาก ก่อนจะเข้าเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ตัดตรงไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ ไม่เข้ามาตรงนี้ ทางหลวงตรงนี้ก็คือทางหลวงหมายเลข 12 เส้นเก่านะครับ ก็ยังเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 213 อยู่นะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 213 สายมหาสารคามสกลนครนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เราก็จะพาเพื่อนๆไปนะครับ ด้านหน้าก็ไปจังหวัดมหาสารคาม ไปจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็มีทาง เลี้ยวขวาเข้าไป ใน ตัวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็จะเบี่ยงซ้ายออกไปนะครับ ไปตามทางหลวงหมายเลข 213 นะครับ หรือว่าทางหลวงหมายเลข 12 เส้นเก่านะครับ ก็จะมีไปถึงด้านหน้านะครับ ก็จะมีตรงบริเวณที่ทางหลวงตัดใหม่นะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 ตัดใหม่ จากจังหวัดกาฬสินธุ์ ไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็จะผ่านตรงนั้นนะครับ สำหรับทางหลวงหมายเลข 213 ตรงนี้นะครับ ก็คือทางหลวงแผ่นดินจากมหาสารคามนะครับ ไปถึงสกลนครนะครับ เป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญนะครับ เชื่อมต่อจากจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดสกลนครนะครับ ในปีพ.ศ. 2493 สมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ก็ได้ขนานนามทางหลวงเส้นนี้ว่า ถนนถีนานนท์นะครับ เพื่อเป็นเกียรติแก่นายไสวถีนานนท์อดีตนายช่างกำกับแขวงการทางมหาสารคามนะครับ นะครับใกล้จะถึงทางแยกทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 ตัดใหม่แล้วนะครับ ด้านหน้านะครับ ตัดตรงไปจังหวัด มุกดาหารนะครับ ไปด้านซ้ายนะครับ ส่วนทางตรงก็ไป จังหวัด ขอนแก่นไปจังหวัดมหาสารคามนะครับ ผมก็จะพาท่าน เดินทางไป ทางจังหวัดขอนแก่น ทางจังหวัดมหาสารคามนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ที่ ได้ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า ผมก็จะพาไปเที่ยว เมืองไทยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเจอสิ่งใด สวยงามสิ่งใดดีๆนะครับ น่าสนใจ ก็จะ เอามาให้ดูให้ชมนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับ ท่านผู้ที่สนใจนะครับ เผื่อการเดินทางผ่านไปผ่านมา หรือมีใครญาติพี่น้องมาอยู่อาศัยมาทำงานอยู่บริเวณ แถวแห่งนี้นะครับ ก็จะได้ดูเพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญทุกคนนะครับ โชคดีมีชัยร่ำรวยปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ